สวัสดีจ้าพบกับพิสุทธาและช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์วันนี้พามาเบิ่งน้ำ อันนี้จะเป็นทางไปวัด บ้านพงสิมจ้า พี่น้องน้ำที่ท่วมเบิดแล้วอันนี้ก็รถตุกๆน้องกำลังมานะจ๊ะพี่น้องเอ๋ย สภาพน้ำแบบว่า ดูค่ะ จวบจาบจวบจาบหมดแล้ววันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ่ายที่บ้านพงสิมตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ สภาพน้ำก็สิเป็นจังซี่พี่น้อง อืมเราก็จะมีพระเอกจ้ามีเจ้าถิ่นส่งเสียงทักทายแล้วค่ะ โอ้พี่น้อง เราก็จะถ่าย เอาสิมาเซ่ฮัลโหลกับเพิ่น <laughs> ได้ภาพสวยนะเนี้ยมีรถอีแตนรถตุกมาด้วยพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาเดินลุยน้ำ <laughs> โอ้ ลุยน้ำมาเลยเนาะ มาเด้อ ท่วมเบิดเลยพี่น้องพี่ จ้า
ท่านได้
มันแค่มองนี่บอก
อันหมูนี้มันมันยางไปเองผู้ใดน้ำไปตกสาน่ะมันไหลแห้ง มันมันสิอยู่เพียงแอว ก็เลยต้องไปรถไหลแต่หมู่บ้าน
จ้า
น้ำน้ำมันแห้ง ขนาดท่วมแต่คันคันน้ำมันท่วมที่มันก็สิท่วมคนแบบ
อืม
ตอนนี้น้ำมัน อยู่ทุ่งเพียงสีน้ำมันก็อยู่หนาสุดท้ายเลย
จ้า
แต่มันก็ท่านพอปีหาหมูหา ปีหาหมูหาปีน่ะต้องว่าแต่ท่วมหมด
ไปแล้วเขาไปไทยไปไฮมาไฮก็ถืองามถ่วมพี่น้อง โอ้นี่เด้อ เดี๋ยวไทยบ้านก็จะพาลุยน้ำตรงนี้นิดหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวไทยบ้านก็จะพาเพื่อนๆลงไปลุยน้ำพี่น้องอุ้ยถอดเกินละฮ้อนแหม่ฮ้อนฮ้อน ก็สิลงได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง คนนี้ก็สิบกล้าไปดอกเพราะว่าน้ำมันมาแห้งเนาะ เนี่ยก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย ซิมีกระปิ้งบอนี่ไปแล้วพอแค่นี้แหละพี่น้อง กลัวกระปิ้ง